ต้นศรีมหาโพธิ์ สถานที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ตามรอยหนังสืออริยาเมตยาเล่มที่สอง จักรพรรดิพันมือพันศีรษะ ข้อความตอนหนึ่งจากหนังสือนวนิยาย อริยาเมตยาเล่มสอง จักรพรรดิพันมือพันศีรษะ บทที่หกสิบแปดหน้าสามร้อยยี่สิบแปด ท่านโพเชกำลังพาทิมไปดูเหตุการณ์ในช่วงที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ขณะนี้ ฟ้าเริ่มสาง เสียงไก่ขันดังมาแต่ไกล เช้านี้ พระพุทธเจ้ามีความปิติยินดีและตื่นเต้นเป็นพิเศษ พระองค์ไม่รู้สึกอ่อนเพลียเลยแม้แต่น้อย ทั้งที่ไม่ได้นอนมาทั้งคืน พระองค์ตั้งคำถามว่า บุคคลใดหนอ ที่สมควรจะรู้วิธีการนี้เป็นคนแรก และแล้วก็นึกถึงบุรุษทั้งห้าคน ที่เคยเฝ้าติดตามและรอการบรรลุสัจธรรมของพระองค์ โดยตอนนี้กลับไปอยู่ณป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน ซึ่งเขามีความปรารถนาจะค้นพบสภาวะเช่นนี้อย่างแรงกล้า พระพุทธเจ้าจึงเตรียมออกเดินทางไกลทันที พระองค์ใช้เวลาทั้งหมด สามสิบห้า วันในการเดินทาง โดยได้ถือโอกาสนี้ทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้น เพื่อให้แน่ใจว่าเขาจะสามารถสื่อสารเรื่องนี้ หรือบอกวิธีการทำให้ทุกคนเป็นพุทธะได้อย่างแท้จริง ตำแหน่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นั้น อยู่ใต้ต้นโพใหญ่ ห่างจากริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา หรือแม่น้ำโขง ประมาณหกร้อยเมตร จุดสังเกตที่สำคัญคือฝั่งตรงข้ามของจุดนี้ จะมีแม่น้ำขนาดเล็กอีกสายหนึ่ง ไหลมาบรรจบ แม่น้ำนั้นมีชื่อว่า แม่น้ำจำปา ปัจจุบันคือแม่น้ำเซบั้งไฟ ซึ่งไหลมาจากแขวงคำม่วนประเทศลาว สรุปว่าตำแหน่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นี้คือที่ไหนหรือครับ ทิมถามท่านโพเช ปัจจุบันคือบริเวณวัดพระธาตุพนม ซึ่งแต่เดิมเคยมีต้นศรีมหาโพธิ์ขนาดใหญ่ ตอนที่พระพุทธเจ้ากับพระยาอโศกออกเดินทางไปฝังพระเกศาธาตุในที่ต่างๆ เพื่อเป็นการวางรากฐานพุทธศาสนา ขณะนั้นที่นั่นยังมีลักษณะเป็นชายป่า ติดกับหมู่บ้านอุรุเวลาเสนานิคม และไม่มีใครรู้เลยว่าที่นี่มีความสำคัญอย่างไร เมื่อพระพุทธเจ้าและพระยาอโศกมาถึง ก็ทำพิธีฝังพระเกศาธาตุณบริเวณใกล้กับต้นโพนี้ โดยพระยาอโศกได้สั่งการให้สร้างเจดีย์ขนาดเล็กครอบไว้ ในตำแหน่งที่ห่างจากต้นศรีมหาโพธิ์ไปไม่กี่สิบเมตร คำว่าพนมที่แปลว่าเจดีย์ จึงถูกใช้เรียกสถานที่แห่งนี้ นับจากนั้นเป็นต้นมา และพระยาอโศกก็ได้สั่งการให้ข้าทาสบริวารเลือกหินจากแม่น้ำแห่งนั้น นำมาโกลนให้เป็นแท่งขนาดใหญ่จำนวนสี่แท่ง มีความสูงประมาณสองเมตร นำมาตั้งไว้ทั้งสี่มุมรอบต้นโพ และนำเอาก้อนหินขนาดใหญ่อีกหนึ่งก้อน มาตั้งไว้ที่โคนต้นโพ ในตำแหน่งที่พระพุทธเจ้าเคยนั่ง โดยพระองค์ได้สกัดด้านบนให้เรียบ เป็นฐานสำหรับวางพระพุทธรูปหินแกะสลักขนาดเล็ก เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่า ต้นโพต้นนี้คือสถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ปัจจุบันก้อนหินเหล่านั้นก็ยังอยู่ แต่มีการโยกย้าย นำไปตั้งไว้รอบองค์เจดีย์พระธาตุพนมแทน ซึ่งมีการก่อสร้างขึ้นหลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว โดยคณะของพระมหากัสสปะ ที่อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานไว้ที่นี่ โดยเจ้าครองนครทั้งสี่ในดินแดนแถบนี้ ได้ร่วมกันบริจาคทรัพย์ เพื่อก่อสร้างเจดีย์องค์ใหม่ ทับเจดีย์องค์เดิม โดยเติมคำว่า พระธาตุ ที่หมายถึงกระดูกของพระพุทธเจ้าเข้าไปด้วย สถานที่แห่งนี้จึงมีชื่อใหม่ว่า พระธาตุพนม